ตอนนี้ ขบวน 3745 หยุดที่เขาสวนทุเรียนนะครับ สถานีเขาสวนทุเรียนหลีกขบวน 32 นะครับแขวงถนนทางสะดวกแล้วครับ ขบวน 32 หาดใหญ่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับกำลังสวนขบวน 3745 ครับ สถานีเขาสวนทุเรียนยามค่ำคืนครับ ที่นี่สถานีเขาสวนทุเรียนนะครับ ย้ำหน่อยเพราะว่าไม่เคยถ่ายแล้วก็ไม่น่าจะได้ถ่ายอีกแล้ว สถานีเขาสวนทุเรียน มาแล้วครับขบวน 32 ขบวน 32 หาดใหญ่ต้นทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ออกจากนี้น่าจะไปสวนกับขบวน 985 986 ครับ มาแล้วมาแล้ว สถานีให้เขียวแล้วนะครับ ซ้ายดีครับ